สวัสดีครับ ผมกิตศักดิ์ชัยปานนะครับ BMW Product Engineer ประจำศูนย์ณัฐ บาวาเรียนมอเตอร์อุดรธานีครับ คันที่อยู่ขวามือผมนะครับ คือ BMW X3 30e Pro นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวที่เพิ่มเติมออปชันทางด้านความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าตัวไหนที่เพิ่มเข้ามาเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาดูด้านการดีไซน์ก่อนนะครับ ก็ยังเป็นกระจังหน้าไฟคู่นะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ ตัวไฟหน้านะครับจะมาพร้อมระบบ BMW Adaptive LED นะครับ สามารถปรับองศาตัวไฟได้ตามวงพวงมาลัยนะครับ ครับผม และจะสังเกตว่าจะมีความปลอดภัยในด้านของเซ็นเซอร์ และสังเกตนะครับตัวนี้นะครับ กล้องหน้านะครับ แน่นอนครับ ถ้ามีกล้องหน้าหมายความว่ารถคันนี้จะมีระบบกล้อง 360 องศานะครับ โดยการวางตำแหน่งกล้องมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับผม เราจะมาดูทางด้านข้างกันนะครับ ในส่วนของตัวยางตัวนี้จะเป็น run flat นะครับ ฉะนั้นจะไม่มียางอะไหล่แต่สิ่งที่คุณลูกค้าได้แน่ ๆนะครับ ก็คือขนาดยาง 20 นิ้วนะครับ พร้อมแม็กลายใหม่แล้วก็ระบบเบรก M นะครับ ตัวนี้มากับตัวรถเลยนะครับผม กล้องนะครับ 363 มีแน่ ๆ นะครับผม ด้วยความที่เขาเป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ แน่นอนครับเขาจะตัดด้วยขอบคิ้วประตู แล้วก็แหลกหลังคาเป็นสีดำเงานะครับ และแน่นอนตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ คุณจะได้ Panoramic Glass Roof นะครับ บานใหญ่เลยนะครับหลังคาโอเค การเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้จะเปิดจากภายในนะครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ plug-in hybrid นะครับ นี่นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเรารอสักระยะหนึ่งครับ เขาจะมีข้อความบอกว่าอนุญาตให้เราเติมน้ำมันได้นะครับน้องๆที่ทำงานสถานีบริการน้ำมันก็จะสามารถเปิดฝาถังได้โอเคนะครับและคราวนี้ไอ้คำว่า Pro อ่ะมันมีอะไรเพิ่มเติมจากตัว 30e ตัวเดิมนะครับ นี่ครับผมเรดาร์ครับตรวจจับรถคันหน้านะครับผม เพื่อรักษาระยะห่าง แน่นอนครับ คันนี้มี Active Cruise Control with Stop and Go นะครับ ก็คือสามารถขับรถใช้ Cruise Control ขับรถตามหลังรถคันหน้าได้นะครับ เมื่อคันหน้าชะลอเราชะลอตาม เมื่อคันหน้าหยุดเราหยุดตามนะครับ และถ้าคันหน้าไปเราไปตามนะครับ แล้วก็เราเซตความเร็วตามที่เราต้องการได้จากระบบ Cruise Control นะครับ